<laughs> มาส่องพี่พล ขาใหญ่มากเลยเนาะ ลูกค้าเยอะเลยนะคะแต่ฝนกำลังจะมาด้วยขอให้ปัดไปที่อื่นก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านล่างนะคะทุกคน โอ้ร้านทอดมันกุ้ง ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยค่ะทุกคนดูสิ
มานะฝนมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย เรามาพร้อมฝนเลย <laughs>
ปัดไปฝั่งนู้นก่อนปัดไปฝั่งนู้นก่อน
เนาะปัดไปก่อนเถอะอีกนิดเดียวเอง
กำลังขายลูกค้ากำลัง
เนาะลูกค้ากำลังเข้าเยอะเลยค่ะ อย่าเพิ่งตกนะ
ขอขายของ
ขอก่อนสงสารแม่ค้า เนี่ยค่ะ ลูกค้าเยอะเลยนะคะแต่ฝนกำลังจะมาด้วยขอให้ปัดไปที่อื่นก่อนเนาะ นี่ค่ะ ครอบครัวนี้ แบ่งหน้าที่กันทำเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงสวัสดีค่ะเหลือเท่านี้แล้วเนาะใกล้แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ ใกล้แล้วค่ะเหลือแต่สลิมอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เนาะเหลือสลิปอย่างเดียว
แต่ไม่รู้ว่าระหว่างคนกับเราอะไรจะหมดกันเพราะว่าผู้รับเหมารายใหญ่กำลังจะเดินทางมา
ใช่ <laughs> ปุ๊บ ไล่มันไปก่อน
จะไล่ได้แบบเนี่ยหนูหันพัดลมไปหาอยู่เนี่ยให้ไล่ไปก่อน
<laughs> ไล่ไปก่อนเนี่ยค่ะ
เปิดพัดลมสู้ไปก่อนจ้ะสลิมสามหนู
ของเจ๊ไฝ เหลือเท่านี้แล้วนะคะทุกคน
เหลือเท่านี้แล้วค่ะ
อ่ะแข่งกับฝนอ่ะเอาสิ
สู้อยู่แล้ว
<laughs> สู้อยู่แล้วโอเค เนี่ย
ก้าวขาออกจากบ้านเราก็บอกตัวเองแล้วว่าเราสู้
โอ
ถ้าไม่สู้เราไม่มานะจ๊ะ
้ ใช่ใช่ใช่ นี
นี่แหละค่ะชีวิตแม่ค้า
่ เนาะ
จะฝนจะแดดจะร้อนจะพายุร่มจะบินเต็นท์จะบินก็ต้องมาจ้ะ
เราก็ ใช่แล้วเพื่อลูกค้าเนาะ
เพราะมันคืออาชีพของเรา
ขายดีมากเนี่ยเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะเจอกันบ่อยก็ตาม
<laughs>
ฝนน่ะเหรอ
อย่าบ่อยมากอย่าบ่อยมาก <laughs> นี่จ้ะเดี๋ยวเรามาดูร้านหมูปิ้งนะคะร้านหมูปิ้งนี่ก็หมูทอดหมูทอด
ขอบคุณมากครับ 50
หมูทอดพารวยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม้ละ10 บาทนะคะก็ยังทอดกันอยู่นะคะ
ไม่ทันเลยครับ <laughs> กลัวฝนก็กลัวครับ
ทอดไม่ทันเพราะว่าหน้าร้านจะหมดแล้วใช่ค่ะฝนก็จะมาแล้วเนอะ เดี๋ยวเพิ่งมาเด้อ
เมื่อวานนี้ขายของตากฝนเลยครับ
<laughs> น่าสงสาร
ลูกค้าก็น่ารักซื้อตากฝนเหมือนกันครับ
เนาะ อยากกินของอร่อยต้องอดทน <laughs>
ครับ ดูก่อนได้เลยนะครับ10
แน
บาท่เลยทอดขึ้นใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ
ให้ดูก่อนได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะร้านนี้นี่จ้ะ
เหลือแต่สลิมแล้วจ้ะ ขายอยู่นั่นนะ 10 บาท
ตรงนี้ร้าน ข้าวขาหมูนะคะ ลูกค้ายังเต็มหน้าร้านอยู่นะทุกคน ตัวนี้คือบรรยากาศด้านล่างนะคะทุกคน บางร้านก็หมดแล้วนะคะ นี่ร้านปลาทูร้านปลาทู
ไม่มีไฟ
เหลือเท่านี้แล้วใช่ไหมคะยายโอ้ยเหลือเท่านี้แล้วนะคะ
ไม่เห็นหน้าเลย
หนูเดินเดินแถวนี้ <laughs> มาค่ะมาแวบแวบ <laughs> เมื่อวานเนาะ
หายไปแต่ ที่แล้วมาป่ะ น้ำ
สู้สู้สู้ <laughs> นี่ใกล้หมดยังคะพี่สวัสดีค่ะใกล้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับผมไม่ทันแล้วตอนนี้
ไม่ทันนะคะ
ฝนจะตก
เราต้องขายหมดก่อนฝน <laughs> ทันไหม
ครับ
<laughs> นี่สวัสดีจ้า นี่ สวยมาก
เดินคนเดียวเหรอ
มาเดินคนเดียวค่ะเพื่อนไปไหนไม่รู้หมดแล้วค่ะ
เออ
กล่องนึง
ครับผม
ลูกค้าเชิญครับนี่ค่ะ
แล้วด้วยความที่ไม่รู้
กะเพรายังมีอยู่นะคะ
พอไปเรียงเก็บไว้ในตรงบอกข้างมันจับว่าน้ำ
อันนี้ปลาหมึกนะคะปลาหมึก ข้าวหมูอบค่ะ ยังมีอยู่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ฝนจะมาแล้วอย่าเพิ่งมานะ เตรียมอพยพเมื่อวานก็มาเนาะ ลมมาแล้วค่ะทุกคนดูสิโอ้ยห่อหมกนะคะ จ้ะ น้ำอันนี้เต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้ทอดก็ยังมีอยู่นะ คิมฮอคิมฮอน ลมพัดปลิวนะคะลมพัดปลิว
ลมพัดปิวเลยค่ะ
<laughs> นี่ร้านคิมฮอน สวยมาก ชัดเจนน่าทานมากค่ะนี่ร้านคิมฮอน
หมดแล้วค่ะเหลือแค่
เหลือแค่นี้แล้วเนาะเนี่ยร้านคิมฮอนเหลือแค่นี้แล้วค่ะ มีทุเรียนด้วยนะ นี่ขนม อ๋อขนมจะมีทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ10 บาทเองค่ะทุกคน เอาเก็บบางส่วนค่ะ
ชิมได้นะคะ
จ้า คุณหนิงเมื่อกี้ขอบคุณนะคะค่ะ
ขึ้นไป
อ๋อเมื่อกี้พี่หนิงให้ข้างบนแล้วจ้าขอบคุณนะคะค่ะ
อ๋อให้แล้วเหรอปกติเดินหากันอยู่นี่ไม่ไปหาเลย ไม่ได้เลยแยกทางกันไง
ไป แยกทางกัน มาเยี่ยมเยียมข้างล่าง <laughs> ค่ะพี่หนิง น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เหลือแค่นี้แล้วอ้าวเก็บ <laughs> จ้า ว้าวโทษค่ะ ปลาทูปลาทู โอ้ ดึงเต็นไว้ดึงเต็นไว้
กลัวไปกลัวเต็นไป
<laughs> เดี๋ยวคน โอ้ยอันนี้ก็ยังนึ่งอยู่ใช่ไหมคะน้องน้ำเหลือเท่านี้แล้วใช่ไหมคะ
ยังอยู่
อ๋อนึ่งไม่ทันนึ่งไม่ทันเนาะ สู้ๆ
น้ำซื้อยัง
โอ้ส้มตำอันนี้มะนาวนะคะ ข้างล่างข้างล่างผัดไทย ผัดไทยก็ยังอยู่นะคะ ผัดไทยยังมีอยู่นะจ๊ะเนี่ย ผัดเรื่อยๆใหม่ๆนะคะลูกค้า
มาไม่ได้มานี่เพิ่งไปมาเนี่ย
เอาละพี่ พลขายเท่าไหร่นะเยอรมัน
250ครับ
250
เยอรมันแท้
ประมาณแพ้
เยอรมันแท้
ลงเครื่องมาเมื่อกี้เลย
เพิ่งลงเครื่อง โหฟูมากอ่ะ น่าทานพี่พล
มีฉีดน้ำเกลือฉีดอะไรด้วย
วันธรรมดาพี่พลเรามาไหมคะ
ไม่ได้เอามา
อ๋อมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
วุ่นไม่ไหว
ข้าวหมกไก่ยังมีอยู่นะจ๊ะ อ๋อเริ่มเก็บเต็นท์กันละ ทยอยทยอยเก็บนะลุงเนาะ วันนี้เมลอนไม่มานะคะ เนี่ย
จุกๆเลยครับ
ปลาทูเหลือแค่นี้แล้วใช่ไหมป้า
จ้า
จ้าเหลือเท่านี้แล้วเนาะแน่
แค่นี้แหละจุกไอ้เอามาไม่เยอะหนีฝน
มีฝนกลัวฝนเนาะ
เต็นท์ก็พังเมื่อวานนี้
อ๋อ แต่หมดไปเยอะแล้วนะน่ะอยู่ข้างหลัง
แม่น้ำมา ครับมาแล้วครับมาแล้ว
<laughs> นี่มาแล้ว กุ้งกุ้งกุ้งโอ้โห
สักพักจะกลับไปได้นะครับน้ำจะท่วมนะครับตรงนี้
มาเวลาเก่าเลยเนาะ
มาเวลาเก่าทุกทีเลยค่ะ
200ครับ1 โล
ไม่น่าเลย
50 บาทครับ2 ขีด
ท่วมหมดเลย
อันนี้จะคุ้มกว่า
โอ้ ลมแรงอ่ะ หนูว่ากลัวปิวจังเลยเนาะ นี่
อันนี้เป็นโล200อันนี้ 50 50
กุ้งนะคะเหลือเท่านี้แล้วนะคะ
แม่หนา
นี่ข้าวโป่ง
ครับ
ข้าวโป่งคุณลุงสวัสดีจ้าลุงเหลือเท่านี้แล้วเนาะใกล้ละใกล้หมดละ
ขอบคุณครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับใกล้ใกล้หมดแล้วช่วยลูกค้าช่วยอุดหนุน
นี่ค่ะมาช่วยคุณลุงนะคะอุดหนุนคุณลุงได้ซื้อกลับบ้าน
อร่อยนะครับ
จ้าไก่ไก่โอ้
นี่5 ไม้ใช่ไหม พี่5 ไม้อันนี้เหลือ4ไม้จ้ะพี่อันนี้
นี่ค่ะ
ทอน60ถือไว้ละกลัวหลง
ไก่ย่างของน้องฟิวนะคะก็ยัง
เอาแบบติดหนัง
อ่ะ
ย่างข้างหลังอยู่นะคะ
แป๊บนึงนะคะพี่
นี่ค่ะ
น้ำหมักเนี่ยพี่ผู้ชายไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้
มากี่ถุงก็บอกว่า
นะดูน้ำหมักแล้วพี่มีกี่ขวด
ว่ามีนะ
พี่เอากี่ขวดคะน้ำหมักขายยังไงอะคะขวดละ55 บาท
อันนี้ร้านส้มตำป้านะคะ ร้านส้มตำป้าขยับมาตรงกลางแล้ว <laughs> กลัวฝนเนาะเดี๋ยวเก็บไม่ทันนะป้าเนาะใช่ค่ะกลัวลมด้วยดีแล้วค่ะไปอยู่ข้างใน ไปก่อน จ้า
อันนี้ยัง หมูเยอรมัน
นี่ค่ะขาหมูเยอรมันนะคะ มีน้ำจิ้มให้แบบนี้นะคะ ทำยาก
ถูก มีซอชื่อคน
<laughs> มาส่องพี่พล ขาใหญ่มากเลยเนาะ โอ้ยฝนฝนฝน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีคลุกซอสนะคะ
ผมจะส่งกันเด้อ
ใช่ใช่ใช่ฝนจะตกแล้ว นะคะข้างล่างยังคึกคักอยู่นะคะทุกคน อันนี้กะเพรา20 บาทนะคะ ขนมครก